โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยครับ วันนี้ก็มาสร้างเรือดำน้ำกันเลยจ้า นี่คือเรือดำน้ำนะฮะ และบนนั้น ตอนนี้ก็กำลังจะทำหางเรืออยู่ เรือดำน้ำ ก็แหละ จ๊าบมากเลย ไปตรงไหนวะ มาที่นี่ ตัดภาพ โอเค เป็นที่เรียบร้อย สำหรับใครที่อยากสร้างเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปในวันนี้จะมี EP 2 เกี่ยวกับการเล่น Pop It นะ จะมีในวันพรุ่งนี้นะ ไม่รู้พรุ่งนี้จะได้มาหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่อยากจะทำ 3D แบบนี้ ติดตามเอาได้เลย ลองพิมพ์ Echo ปรับไปแม่ง โอ้โห โอ้โห เรือดำน้ำ โอ้ โนน โอ้ ไกลเกิน ลบ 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 ศูนย์นี่ แทบจะไม่เห็นเรือดำน้ำอ่ะ ที่ ทำไมมุมกล้องวันนี้อะ ชิบหายละ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ